สวัสดีชาวราศีกรกฎ แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีกรกฎนะคะ คุณเป็นชาวราศีกรกฎจริงหรือเปล่า หนึ่งคำถามแรก แล้วคำทำนาย โดยภาพรวม อาจจะไม่ตรงกับท่านนะคะ เพราะว่าทุกคนมีพื้นดวงชะตาวาสนาเป็นของตนเอง การที่ดาวโคจรที่หมอดูทุกคนเอามา มันก็แค่ภาพรวมของการโคจรณปัจจุบันนี้เท่านั้น แต่มันจะไปกระทบกับดาวประจำตัวของคุณอย่างไร พื้นดวงของแต่ละบุคคลก็จะเป็นตัวตัดสินอีกทอดหนึ่งนะคะ เด็กวัยเรียนการเรียนเขียนอ่านณปัจจุบันนี้ไม่ค่อยจะราบรื่นและก็ราบเรียบ 1. ผู้ปกครองที่มีเด็กในวัยเรียนก็ดูหน่อย เล่นเกินไปหรือเปล่า ติดมือถือเกินไปหรือเปล่า หรือขี้เกียจเกินไปหรือเปล่านะคะ คนวัยทำงาน เรื่องของการทำงานถามว่ามันมีดาวที่ค่อนข้างจะโดดเด่น แต่มันไม่ใช่ในเรื่องของสภาวะการโชค การลาภ การรายได้ มันเป็นเรื่องการ connection ท่านมีภารกิจหน้าที่ที่เกี่ยวกับการเดินทางการสัญจร การพบปะ การที่ต้อง ถ้าเป็นคนวัยทำงานที่อยู่ในองค์กร เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ อาจจะมีสัมมนา อาจจะมีการที่ต้องออกไปพบปะลูกค้านะคะ หรืออาจจะต้องมีการสังสรรค์สำหรับบางท่าน สำหรับบางท่านก็จะเป็นเรื่องของการสังสรรค์มากกว่าเนื้องานจริงๆที่ต้องทำ สมมุติเป็นข้าราชการครู ก็อาจจะต้องเคร่งในการทำงานวิชาการอะไรประมาณนี้ค่ะ มากกว่าที่จะเตรียมการสอนสมมุตินะคะ คนวัยเกษียณ คำว่าวัยเกษียณเนี่ยมัน 60 อัพ แต่ว่าคนวัยเกษียณ คนณปัจจุบันเนี่ย 60 ปียังสาวยังหนุ่มกันอยู่เลย บางคนก็ยังทำงานอยู่ คำว่าไม่มีงานจริงๆ มันส่วนน้อยอ่ะ คนเกษียณแล้วอะค่ะ มันจะต้องมีงาน2งาน3มา ก็ยังอยู่ในวัยทำงานนะคะ หลังเกษียณ แต่ถ้าบอกว่าไม่มีงานเลยก็รุ่น 70-80 อย่างนั้นอะวัยเกษียณจริงๆ รุ่น 70-80 ก็อาจจะหมกตัวเงียบๆ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ลักษณะของคน เรียกง่ายๆ คนแก่แล้วกัน คนแก่มากๆอะค่ะ เรียกว่าอยู่ในข่ายที่ต้องปิดเนื้อปิดตัว ปิดเนื้อปิดตัว แล้วบางคนอาจจะรู้สึกเหงาหงอยซึมเศร้าบางสิ่งบางอย่างไหม ดูแลอารมณ์ค่ะ ดูแลอารมณ์ สภาพอารมณ์ความรู้สึก นะคะ ของทุกวัยเลยของทุกวัยที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ สภาวะ ความรู้สึกและอารมณ์นะคะ บางคนอาจจะหดหู่ห่อเหี่ยวซึมเศร้าเหงาหงอย หรือบางคนอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคทำให้ต้องเคร่งเครียดและก็ต้องคิดมากไปด้วยนี่คือช่วงของในต้นเดือนสิงหาคม 2568 เรื่องการเงิน บางคนยังหมุนมาหมุนไปได้ดีนะคะเรื่องการเงิน หมุนมาหมุนไปได้ดีแต่ว่าการเงินนะคะโดยเฉพาะที่เป็นราศีคือเกิดกลางเดือนกรกฎาคมจนถึงกลางเดือนสิงหาคมนะคะมันมีความร้อนรน มันไม่ใช่ว่าการเงินมาทับตัวแล้วคุณจะเข้าอย่างเดียวบางคนมีความร้อนรนในเรื่องของการเงินค่ะโดยเฉพาะชาวราศีนะที่ไม่ใช่ลัคนาส่วนใครที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาไม่ว่าราศีอะไรการเงินก็คงจะหมุนได้ในระดับหนึ่ง นะคะคนเกิดวันอาทิตย์หมุนเงินได้จากตัวเองคนเกิดวันจันทร์มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะมีเรื่องมีราวเลย คนเกิดวันอังคาร ได้เงินจาก บางคนได้เงินจากชื่อเสียงบารมีได้บางคนได้เงินจากการกู้ยืมบางคนได้เงินจากการที่เรามีวุฒิฐานะ งอกเงยมันก็จะมีรายได้เพิ่มบางคนได้รับชื่อเสียงบารมีนั่นแหละค่ะก็จะเป็นตัวนำพาหรือบางคนเอาชื่อเสียงบารมีไปแลกเงิน คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเงินเกิดจากความมานะพยายามคนเกิดวันพฤหัสบดีนี่โชคดีกว่าเพื่อนนะคะอย่างน้อยการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลย แต่มาแบบเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้ดิ้นหน่อยสักนิดนึงคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์การเงิน คือ สภาวะการของคนวันศุกร์ที่ดาวการเงินเข้ามาทับตัวทับตนนะคะ มัน ถ้ามามันก็จะมามาก แต่ถ้าคนที่เป็นราศีกรกฎนะคะคือเกิดกลางเดือนกรกฎาคมจนถึงกลางเดือนสิงหาคมมันจะมีความร้อนรนร้อนแรงมันมีหรือบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไหมแล้วก็เบิกเงินจากค่าประกันได้อย่างเงี้ยค่ะคนเกิดวันเสาร์ บางคนขายที่ขายทางขายบ้านขายรถ บางคนขายทรัพย์ได้ หรือบางคนไม่ใช่ขาย ไปกู้ เอาทรัพย์สินบางตัวไปเปลี่ยนเป็น เงินหรือเปล่า จำนอง จำนำขายฝากไหมอย่างเงี้ยค่ะคนเกิดวันพุธราหูคนเกิดวันพุธราหูเงินมาจากอำนาจวาสนาบารมี มาจากความโดดเด่นโด่งดังคล้ายคนเกิดวันอังคารนั่นคือลักษณะการเงินของแต่ละท่านที่เข้ามาทับตัวทับตนณปัจจุบันแต่เหมือนที่บอกว่าโดยภาพรวม การงานของทุกคนเลยนะคะมันไม่ใช่เนื้องานจริงๆมันไม่ใช่เนื้องานแต่เป็นลักษณะของ การทำงานบางสิ่งบางอย่างที่นอกเหนือออกไปจากหน้าที่การงานก็เตรียมภาระหน่อยอาจจะเหน็ดเหนื่อยอะค่ะอาจจะเหน็ดเหนื่อยแล้วที่สำคัญบางท่านก็จะมีการแบกรับภาระบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่มมากขึ้นงานเพิ่มมากขึ้นไหมงานหนักมากขึ้นไหมงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะนั้นคำว่างานไม่ใช่แค่งานที่ทำงาน กินเงินเดือนอย่างเดียวทุกคนมีภาระหน้าที่แตกต่างกันไปไม่ว่าเด็กก็อาจจะเรียนหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วสติสตังตอนนี้มันสติสมองสัมปชัญญะมันร่อยหรอด้วย นะคะขอให้ตั้งใจคนพ่อบ้านแม่บ้านนะคะก็มีภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องที่สำคัญน่ะ ภาระงานของท่านตอนนี้ ท่านเดินหน้าแล้วตั้งแต่ ปลายเดือนกรกฎาคม นะคะภาระงานมากภาระงานหนักมีภาระงานที่มากกว่า1 2 3 4 5 6 อย่าง นะคะ คนที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็คงจะต้อง มีภาระที่เกี่ยวกับ คู่ชีวิตด้วย ใครที่เปิดร้านค้าก็มีภาระงานที่เกี่ยวกับคู่เซ็นสัญญาด้วย ใครที่มีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ณขณะนี้ก็คงจะต้องมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กัน นะคะส่วนเรื่องของโชคลาภ โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ โชคอะไรก็แล้วแต่ นะคะที่ท่านคาดหวังมันจะไม่ได้ที่ได้มันอาจจะไม่คาดหวัง ดังนั้นในต้นเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนสิงหาคมคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ขอให้งดความคาดหวังแล้วก็ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขเดี๋ยวถ้าพื้นดวงท่านดี ถ้าพื้นดวงชะตาท่านดีท่านอาจจะเกิดโชคโดยไม่นึกฝันค่ะเพราะดาวโชคตอนนี้ค่ะมันคือความไม่นึกไม่ฝัน มันคือสิ่งที่ต้องปลงต้องปล่อยต้อง บางท่านดวงไม่ดีคาดหวังอะไรแล้วอาจจะน็อกเลย นะคะอาจจะน็อกเลยแล้วก็นำความคาดหวังผิดหวังมาให้ถึงแม้ว่าดาวการเงินจะทับตัวทับตนแต่ว่าในพื้นดวงส่วนบุคคลก็มันไม่รู้ว่าไปทำปฏิกิริยาที่ร้อนรนหรือเปล่า นะคะดังนั้น บางคนการเงินทับตัวก็คงจะโชคแต่ว่าเรื่องของโชคลาภก็คือ ถ้าคาดหวังแล้วจะไม่ได้ที่ได้จะไม่คาดหวังสุขภาพก็เป็นเรื่องของระบบความคิด ระบบความรู้สึกอาจจะนำพาความหดหู่ห่อเหี่ยวมาให้กับชีวิตท่านบางวันและก็บางเวลาค่ะ